สวัสดีค่ะช่องแม่ดา กกอกนะคะ
เจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
มารำกับพี่อ๋อนะคะ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
เอาจริงก็ได้เอาจริงก็ได้
สู่คนสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คน
เอาจริงเอาจริงเอาจริงพี่อ๋อ อ้าวหล่นซะแล้วแบตค่อย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหลงท่ารำแล้ว
ที่มาเนาะละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ
ถ้าเท้าผิดจังหวะแล้วจะไปเลยนะ
เออ
สมพรละสมพรเฮา
เอาให้ได้จังหวะพี่อ๋อ
เสียดายไม่ได้เครื่องนั้นมา
กราบไหว้
เนี่ยไม่ได้จริงค่ะเนี่ย
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
นี่ตรงนี้แหละ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
<laughs> ไปอีกแล้วเอวน่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขาได้แล้วเออ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี
เออ่นี่นะฮะ
กกตูมดงหลวงนั้นทาน
ขาได้แล้วนะ นี่นะฮะ
บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
นี่นะขาได้แล้วนะมือว่ากันที่หลังนะขาให้ได้ก่อนนะฮะ
มีแท้ตั้งแต่ เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
ขาลง step เป๊ะสี่
เอวได้ยังเอว
ย
นะฮะ
เอวได้ยัง
เมืองไทยละเมืองไทยเฮา
เอวเอว
เออ
คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ
คลิปนี้นะอ๋อเอลอ่อนนะขอให้ทุกท่านช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะให้ได้สักสองแสนวิว
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำลอง
แสง ค่อย ชิเลยแล้ว
แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ค่อย นี่ มา มา stop มาแจ้งอยู่
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
เป็นน้ำเพลือ
หมอลำใส่ทำปูเอ๋ย
เต็ม
ฮะ
หมอลำใส่ทำปูเอ๋ย
เต็มมันเด้งออก
มีอัน
ปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปู
ตอนที่เรา stop ไว้นะมันมันจะชัดอยู่แต่เวลาเรา อันนั้นแล้วมันมันมืด แสงก็เอาเต็มแล้ว
หน้าจอมันดับไปมั้ง
ก็จะอันนั้น อันนี้เราค่อย stop เองถ้าว่าแค่ภาพมันมืดนะนะ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
ปรับอัตโนมัติ ถนอมสายตา
มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง
ปรับตรงไหน เป็นน้ำกล้องบอก
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โทษจับ
โทรศัพท์ แต่ว่าตอนนั้นนั้นปัดก็ชัดอยู่เด้
อ้าวไปแล้วพี่อ๋อ <laughs> แตกแถวอีกแล้ว
อันอัดวิดีโอแท้มัน มีนะ เป็นน้ำเอียง
โอ้
ยอดยอดนะฮะ
ยอดมากนะคะ
โอ้ย
ตันตันตัน
ไม่รอดเหมือนเดิม
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบอีกรอบพี่อ๋อ
มีรอบสามมีรอบสามเบิ้ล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 
เอฟ ซี จากที่ไหนรำงานวันนี้ฮะ อ๋อวันเกิดคุณแม่บุปผา
อ๋อวันเกิดคุณแม่บุภานะคะ
วันเกิดคุณแม่บุภานะครับแม่บุภานะครับ
ขออวยพรให้คุณแม่บุปผานะจงสุขภาพแข็งแรงนะ
มีไหมครับ
ร่ำรวยยิ่ง
มีใครจะ
อวยพรให้คุณแม่บุภาด้วยนะคะขอให้
มีใครให้พี่อ๋อรำให้ไหมครับบีก็บีก็รำนะครับ
ติดต่อรำได้นะฮะ
มีก็แล้ว
บีก็รำให้ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ไม่ได้ร้อนเงินไม่ร้อนเงินฟรีรำ
ไม่ร้อนเงินครับ
ไม่ร้อนเงินนะ
อยากฝึกอยากฝึก
ครับผมเออเอาแล้วเขาเริ่มมันแล้วเขาเริ่มมันแล้ว
เอฟ ซี ท่านใดนะสนใจติดต่อพี่อ๋อรำนะฮะจับคู่ได้นะ
ใจติดต่อพี่อ๋อนะครับผม
พี่เสือพี่อ๋อได้นะครับผมนะ
ได้หมดได้หมดครับ
ดี ไอ วาย นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เอ่อ อ่าหมอหนุ่มก็ได้พี่ออสก็ได้อ่าคู่กับ
ใช่ หมอหนุ่มก็ได้พี่อ๋อได้พร้อมปะทะ
มานาก็ได้
พร้อมปะทะ
เออนี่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 เอวอ่อนเหมือนกันนี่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 
นี่เอาคู่นี้ก็โอเคนะฮะ
นี่นี่นี่ เออเออ
ผมเอาเอา
นี่นะฮะ
ปะทะ
เอาเอา
คู่คู่บ่าวต่อยก็ได้นะฮะ
แล้วก็ ช่างพงด้วยช่างพงเออช่างพง
ช่างพงก็ได้นะ
อ่าเออช่างพงได้นะครับ
ได้
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ผมเอา
ฮะ
โชว์จะรับก่อนต้องโชว์ก่อนพี่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับหนุ่ม รออยู่ครับ
อ๋อมีรำต่อน้องน้ำมนต์นะมีน้ำมนต์
รำต่อ
มี
รำต่อนะฮะ
นะครับ
รำต่อนะคะ
น้ำมนต์รำต่อนะคะ
รอ รอรอชมรำต่อ
บ่าวต้อยก็เอวอ่อนไส้ย่อยนะคะนี่บ่าวต้อย
เอาเสียไปทางนู้นน่ะน้องน้ำมนต์อยู่ฝั่งนู้นวิ่ง วิ่งเร็วเร็ว เร็วเร็ว
อ่าทำไมไปไกลจัง
ขอเปลี่ยนใหม่
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
โอ้ยกล้องฉันทำไมมืดจังเลย
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
ไปหน่อย
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
มืดมืดเออมันมืด
ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
มาทางนี้นะคะมันมืดกล้องมืด โอ้ยขาเนาะ ตายแล้วไม่เห็นอะไรเลยมืดจังเลย
ปิดเสียงนะคะเพราะว่าเขาตัวบัง ปิดเสียงนะคะตัวบัง
ท่านเอ๋ยมือประน มนอละเมนโยบายอุตสานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ
ป้าดบ่เห็นเล้ยได้ของคอยนะ
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้
ของหนูไม่มีจบว่าเห็น
ย
นี่เนาะ อ่า เราต้องมาซื้อแบบนี้ <laughs> ไม่เห็นเลยมืดเลย เป็นทางเข้ามาเนาะ เปิดไฟก็ไม่ได้
ท่านเอ๋ยผู้ที่มา นอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้
โอ้ยไปค่ะ
อ
มันมืดนะคะ ทางนี้นะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดวนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน
มืดอยู่ดีเนาะ
บุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
นอนก่อนนะคะสามทุ่มแล้วพรุ่งนี้ทำงานค่ะเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณครับคุณสมัยครับ นอนหลับฝันดีเด้อ
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
พูดขันคอม ขออภัยนะครับ
ผู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นปลิ่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
น้องน้ำมนต์รำเก่ง จังนะลูกชายพี่หน้า พี่อายนะครับอ๋อครับพี่ปัญญาครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
น้ำมนต์ลำยามเย็นรอบ